ครับวันนี้จะมาสอนแนวทางการตัดขวด ทำแก้วน้ำนะครับ ขั้นตอนแรกก็ มาร์กจุดเริ่มต้นก่อน มาร์กจุดเริ่มต้นแล้วก็ใช้ที่ไอหัวตัดหัวเพชร ตอนนี้ก็เอาหล่อลื่นหัวเพชรก่อนนะครับก่อนที่จะตัดมันจะได้ลื่น แล้วก็ถนอมใบมีดด้วยครับ แล้วก็ค่อยๆ หมุน ตัวนี้เราจะทำให้ท่อเอาท่อสองอันขนาดด้านข้างแล้วก็เพื่อที่จะหมุน ขวด ให้เป็นวงกลมได้ง่ายเราไม่ต้องกดมากถ้ากดมากขวดมันจะ เส้นมันจะไม่ค่อยตรงครับ นะครับ ให้เป็นรอยประจบกันสวยงาม ต่อจากนั้นก็เอามา ใส่น้ำร้อนก่อน หมุนวนขวด ให้รอบๆรอยที่เราตัด แล้วก็ต่อด้วยน้ำเย็น หมุนรอบๆรอบๆ ช่วงหมุนน้ำเย็นนี่มันก็จะเป็นรอยมันก็จะเริ่มรอยร้าวที่รอยที่เราตัด แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจุ่ม พอได้รอยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา ลด น้ำร้อนอีกทีนึงก็จะหลุดเองเลยไม่ต้องไปเคาะไปอะไรเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตรงมากครับ เป็นแนวทางครับผม